ผมจะเอารถไถคันนี้คันใหญ่ๆคันนี้ นะครับผมเจอของเล่นใหม่นะครับนั่นก็คือโซ่นะครับด้านหลังตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปต่อโซ่แล้วก็ไปดึงรถ หัวลากคันนั้นมันว่าจะเป็นยังไงครับพ่อ เพิ่งได้ใหม่เพิ่งเจอคุณผู้ชมเพิ่งเจอมา เอาลงมาดิลงมาดิพระเจ้าเอ้ย ลงมาลงมาลงมายืดเดี๋ยวนะนี่ไปครับไป ไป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  ไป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  โอ้โหไปครึ่งล้อแล้วจมครึ่งล้อแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยครึ่งล้อ ครึ่งล้อวิดีโอนี้เราจะมาดึงคันนั้นนะแล้วกันนะหัวลากนะครับหัวลากแม่งติดนานชิบหายเลย ผมมีโซ่อยู่อันนึงแล้วกันนะครับก็ คันนี้ทำไมมันสตาร์ทช้าจังวะ หิวข้าวอ่ะคุณผู้ชมเอ้ยเป็นอะไรอีกวะเนี่ย <laughs> โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการ ผม มีโซ่นะครับเราก็กดตัว Z นะผมเพิ่งรู้นี่เห็นไหมพอกดตัว Z ปุ๊บมันก็จะทำการ แล้วมันเอาเข้ายังไงวะเดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหพระเจ้าเอ้ยจากอะไรก็ไม่รู้เนี่ย8 6 5 4 3 2 1เอ้ามันต้อง1ไม่ใช่เหรอ ถ้า8มันถ้า8ออกแล้วอะไรคือเข้าอ่ะ5เหรอเอ็นเนต5นี่ไง เราจะเอาไว้ล่างๆกันนิดนึงแล้วกันนะแล้วมันสามารถ ปรับได้แบบโคตรดีเลยอ่ะคุณผู้ชมดูดิมันสามารถปรับแบบปรับคือปรับได้แบบดีจัดเลยอ่ะดูดิ แอนติเนต อะไรวะขึ้นอะไรวะ ขึ้นลงซ้ายขวาอันนี้เข้าออกเข้าออก ถ้าลงก็เป็น9กับ7 9กับ7นะครับแต่เป็นขึ้นลง ปื๊ดถ้าเรากดขามันจะวิ่งปลื้ดเลยนะครับเนี่ยเราจะไว้ประมาณนี้นะครับผมตะขอเนาะ ตามจริงตะขอมันต้องไว้ลึกๆใช่ไหมล่ะแต่ว่า ผมเอาไว้ประมาณนี้ก็ได้แล้วก็ผมก็จะเอารถคันนี้มาต่อกับโซ่นะครับนี่ครับ เพื่อที่จะดึงรถคันนี้ออกไปแล้วกันนะครับ เป็นปีแล้วเนี่ยแม่งติดไม่ได้ไปไหนเลยพระเจ้าเอ้ย เป็นปีแล้วเนี่ยร้องหาแต่พระเจ้าเนี่ยพระเจ้ามันก็ไม่ช่วยอะไรผมเลยเนี่ยพระเจ้าเอ้ย โอ้ย รู้พระเจ้าไปไหนก็ไม่รู้เลยหา ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้เดี๋ยวพระเจ้าเนี่ยไม่ช่วยผมเลยพระเจ้า นี่อันนี้ก็เราก็จะต่อไว้นะครับเราสามารถกดตัว X นะครับเพื่อให้มันเก็บม้วนเก็บไว้นะครับนี่ โอเคครับโอเคถอยครับถอย ไป ทำไมเราต้องเปิดเครื่องไว้ตลอดเลยวะปิดหน่อยก็ได้ ถอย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  ถอยครับถอยถอยลาครับถอยลา ก็เดี๋ยวเราจะ เอานี้ลงนะครับนี่จากนั้นเราก็ จะสามารถที่จะเอาโซ่เนี่ยมาต่อกับตัวล็อกตัวนี้ได้นะครับแม่โซ่นี้มันดีจริงๆว่ะ ผมเพิ่งใช้งานเป็นนี่แหละคุณผู้ชมทำไมมันดึงไม่มาวะ อ๋อมันดึงมาอยู่แต่มันเอื้อดโอ้โหมันไม่ตามมือเราไง คือมันดึงมาอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่ตามมือเรา มันไอ้นี้ถามว่าไอ้นี้มันดีไหมมันก็ดีแหละคุณผู้ชมมันก็ดีนะแต่ว่ามันยืดไปหน่อยแต่เราเดี๋ยวเรามาลองโซ่ดูกันบ้าง ว่ามันจะดีหรือเปล่าไอ้นี้เป็นมอดแท้ด้วยแต่ไอ้นั้นก็มอดแท้เหมือนกันนะ เอ้าแล้วไม่เห็นล็อกเลยวะ ไม่เห็นล็อกมันต้องกดที่ตัวฮีโน่เหรอ ฮะ มันต้องกดตัวอะไรวะ มันต้องกดตัวอะไรอ่ะ ฮะ มันต้องกดตัวอะไรอาโหล อาโหล อาโหล อาโหลกดตัว R เหรอ นี่ผมล็อกอะไรอยู่อ๋อไอ้นี่มึงไปไกลๆเลยพี่แล้วมันกดตัวอะไรวะล็อกอ่ะ กดตัว X หรือเปล่าอ๋อเรากดสามารถกดตัว X ตรงนี้ได้เลย อ๋อเราชี้ไปอย่างนี้เราก็กดตัว X ได้เลยอ๋อเราไม่ต้องไปขึ้นบนรถคุณผู้ชม ไปเดี๋ยวผมจะดึงแล้วนะครับมาไหนดูดิ แสงแดดพร้อมไหม หาแสงสวยๆก่อนหาแสงโอ้โหพระเจ้าเอ้ย มันไม่มีแสงดีๆเลยหรอ เอาแสงนี้ก็ได้เอาบ่ายโมงเนี่ยเอา โอ้โหอะไรวะเนี่ย มันไม่มีแสงดีๆแล้วโอ้มึงจะเซฟอะไรนานนักหนาเนี่ยพี่โอ้โทษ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  เดี๋ยวเอาฝนตกก่อน มา 3ดึงโซ่มันตึงก่อนอุ้ยสมจริงจัดเลยว่ะคุณผู้ชม อุ้ยสมจริงมากเลยว่ะอุ้ยมันดูอ่อนนุ่มสมจริงจัดเลยอ่ะดูดิ ว้าวมันสมจริงจัดเลยว่ะโอ้โห เวอร์จาดเวอร์จาด วันนี้มารีวิวโซ่แล้วกันนะคุณผู้ชม <laughs> รีวิวโซ่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองดึงดูนะว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้มันซูมอยู่มันใช่ไหม ไป แรงไหมโซ่จะขาดก็พอนะ โอ้ยโซ่แม่งสมจริงจัดเลยว่ะ อุ้ยโซ่แม่งสมจริงจัดเลย ดึงเอ้ยโอ้โซ่สมจริงโซ่สมจริงโซ่สมจริงเฮ้ยเฮ้ยโซ่สมจริงจัดโซ่สมจริงจัด เฮ้ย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  แม่งไม่ได้เรื่องอะไรเลย เราสามารถที่ไป ดึงข้างหลังได้หรือเปล่าวะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ะ มันไม่ขึ้นเลยอ่ะคุณผู้ชม เราสามารถที่จะไปดึงข้างหลังได้ปะ โอ้โห มันจมไปไหนไม่ได้เลยไอ้บ้าเนี่ย จับจับ จัดเอ้ยจัดเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า ถ้าผมไปดึงข้างหลังอ่ะ อ๋อผมรู้แล้วมันติดไอ้ตัวนี้มันทำมันดึงไม่ได้เราต้องเพราะฉะนั้นเราต้องมาดึงตรงนี้ไง ผมไม่รู้ว่าดึงตรงนี้ได้หรือเปล่านะ เราจะลองกดตัว X ก่อนนะครับนี่กดตัว X ปุ๊บ แล้วเราก็จะกดตัว Z นะเพื่อที่จะเอา ตะขอนี่ออกนะครับปุ๊บแล้วผม จะมากดตัว Z ตรงนี้นะครับมันจะได้หรือเปล่า สมมติผมจะมาดึงตรงนี้ใช่ไหม เอาไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม โอ้มันจะมาขึ้นอยู่ข้างหลังตรงนี้อ๋อไม่ได้ไม่ได้แสดงว่าด้านข้างไม่ได้ อ๋อมันได้แค่ข้างหน้ากับข้างหลังอ๋อ ใช่หรอได้แค่ข้างหน้ากับข้างหลังหรออ๋อใช่ใช่ใช่ เอาเฮ้ย เฮ้ยมึงแล้วมึงไปขึ้นอะไรตรงนั้นน่ะผมอยากให้เอาขึ้นตรงนี้ได้ปะ ไม่ได้หรอ มันไปขึ้นตรงไหนอะ อ๋อมันก็ไปขึ้นข้างหลัง อ๋อผม อ๋อมันก็ไปขึ้นข้างหลังโอเคไม่เป็นไรทั้งนั้น เดี๋ยวเราเอาตรงนี้นะครับแล้วก็ผมเอาเข้าแล้วผมจะดึง เจ็ด อะไรออกวะ5ถ้างั้นผมก็จะเอาตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะผมเอาตรงนี้แล้วกันนะ แล้วก็ผมจะดึงให้เขามาฝั่งนี้ก่อน มาดูว่ามันจะได้หรือเปล่าโอเคไป เอาใหม่นะเอาใหม่นะคุณผู้ชมเอาใหม่เมื่อกี้ไม่ได้ นี่ขนาดเอารถคันใหญ่ๆมาแม่งยังไม่ได้อีกพระเจ้า ก็คือโซ่ไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถดึงได้ทุกคันเลยใช่ไหม นี่ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยแม่งโง่อยู่ตั้งนานพระเจ้าผมก็ว่าอยู่โซ่นี้มันดึงยังไง ใช้งานไม่ได้สักทีนะครับผม ก็คือเราซื้อโซ่เดียวคือจบเลยนะครับแล้วเราไปติ๊กเอานอกนั้นมันเป็น option เสริมเป็น mod อะไรไป ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะนี่ได้หรือเปล่า โอ้โหพระเจ้ามันจะได้หรือเปล่าวะเนี่ย มานี่มานี่มานี่ เรายืนอยู่ข้างล่างนะครับคุณผู้ชมเราก็สามารถกดตัว X ได้เลยแล้วกันนะครับ นี่มันจะล็อกให้เลย อ้าวแล้วมึงไปล็อกอะไรตรงนั้นล่ะเฮ้ยมึงไม่ล็อกตรงตะขอวะ โอ้เอาเดี๋ยวผมก็ต้องขยับลงมาให้มันโดนตะขอเนี่ยโอ้อะไรวะเนี่ย เอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูกันนะครับว่าเราจะลากได้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับ ไอ้หนุ่มตีใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเรามาดูกันนะครับ อ้าวมาดูกัน เยอะ อุ้ยดึงมันดึงกลับว่ะ โอ้แม่งหนักจริงว่ะ โอ้มันไม่ได้ต้องเป็นรถขุดจริงๆว่ะคุณผู้ชม คือมันต้องเป็นรถขุดจริงๆอู้แล้วดูโซ่แม่งสมจริงจัดเลยเนาะ โอ้ยโซ่ยืดได้หรือเปล่าเนี่ย อุ้ยโซ่แม่งสมจริงเลยคือมันแรงโน้มถ่วงตามแรงแบบแรงจริงๆเลยอะ เหมือนแบบแรงเป็นแรงจริงๆเลยอะ เดี๋ยวผมไปเอารถขุดโกเบมาวิดีโอหน้าแล้วกันนะคุณผู้ชม พระเจ้าเอ้ย ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้เลยว่ะโอ้พระเจ้าเอ้ยอะไรวะเนี่ย มันไม่ได้เลยว่ะคุณผู้ชม โอ้โหคือเราจะให้มันไหลไปอ่ะคือ โอกาสความยากโอกาสความมีสูงมากนะครับ โอ้โหเนี่ยคือมันติดตอนนี้มันคือมันติดไอ้ถังเนี่ยนะครับผม เราถอยได้ป่าวะ เราถอยได้ป่าวะ วะ ถอยก็ไม่ได้นะครับเดินหน้าก็ติดถอยก็ไม่ได้ ต้องอาจจะต้องเป็นรถขุดนะครับ โอ้โหพระเจ้าเอ้ยหรือว่าเราจะลองไปดึงถอยดูวะ ลองไหม เดี๋ยว ผมจะต้อง หันพวงมาลัยไว้อย่างเงี้ย ผมจะลองไปดึงผมจะมายืนตรงนี้แล้วลองดึงดูนะครับ เป็นเฮือกสุดท้ายแล้วกันนะครับมาเดี๋ยวลองดูนะครับลองดู ฮะโอเค ลองดูครับลองดูลองดู ลองดูครับลองดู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  เอาละครับผมเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ ลอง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  อืดเอา ลองดูครับลองดูลองดู ไปครับไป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  อืบนี่ ลองดึงถอยดูนะครับถ้าดึงถอย วิดีโอนี้ได้วิดีโอหน้าก็ไม่ต้องไปเอารถขุดอ่ะเดี๋ยวลองดูดิ ลูกเพ่ลูกเพ่ลองดูหน่อยดิแม่ มาดิ เราสามารถกดตัวเองได้เลยไหมอ๋อถ้ามันไม่ใกล้พอเราก็ไปสามารถกดได้นะครับมุมขวานะครับ ที่มีจออะไรเรียงๆอยู่นะเราสามารถดูได้เลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม มุมขวามุมขวามุมขวาบนหน้าคุณผู้ชมก็มือถือมันซูมได้อยู่แล้วคุณผู้ชมลองซูมดู นี่เห็นไหมต่อได้เรียบร้อย ต่อแล้วครับเรียบร้อยต่อแล้วครับต่อแล้วมาดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชม โอ้แม่งรถติดว่ะต้องดึงว่ะต้องดึงว่ะคุณผู้ชมครับมา เดี๋ยวลองดูครับลองดู เฮ้ยมาแล้ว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  เอาดิโอ้โหไม่มองไม่เห็นเลย โซ่ยืดได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้เลยว่ะคุณผู้ชมไม่ได้เลยว่ะ มันไม่ได้จริงๆนะครับไม่ได้เลยจริงๆ โอ้มัน คือ มันไม่ได้เลยอ่ะคุณผู้ชมนะ แล้วมันก็ไม่ได้นั่นแหละ นะครับมันก็ บ้าบอคอไหพอกจริงๆนะครับ โอ้โหจะเอาไงดีครับเนี่ยเอาไงดีครับเนี่ยรถมันติดเนี่ยเอาไงดีเนี่ยลูกพี่ ผมจะเอาไงดีเนี่ยผมจะเอาไงดีเราสามารถทำมุมกว้างก็ได้นะครับ โอ้โหไม้รองแม่งก็เท่านั้นนะ โอ้ เฮ้ยเหมือนมันจะไปอยู่ไม่ใช่เหรอวะเนี่ย โอ้อะไรวะเนี่ยไหนลองดูดิ ใช่ป่ะเหมือนมันขยับปะ ผมเปิดไฟให้ มีไฟ โคตรสว่างอะไฟอะ โอ้โหไฟสว่างจ้าด โอ้ พอเถอะคุณผู้ชม โอเคครับผมสำหรับวิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวผมไปเอารถขุดมาเลยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับผม